ขออนุญาตพูดถึงลูกของโอปอล์หน่อยได้ไหม
อ่ะ
อืม
ครับคุณผู้ชมครับโอปอล์เพื่อนเราเนี่ยนะตั้งแต่มีลูกมาเราไม่เคยรู้เรื่องลูกของเขามาก่อนจนกระทั่งเมื่อเมื่อวันที่ผ่านมาใช่ไหมมันมีข่าวดี
ใช่ ค่ะ ใช่ คือต้องบอกว่าน้องเปาเปาหายป่วยก็เป็นข่าวดีนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับครอบครัวของหมอโอ๊คแล้วใช่ค่ะ
โอปอล์กับหมอโอ๊คครับ
แล้วก็โอปอเพราะว่าจำได้ไหมว่าตอนที่เขาตั้งท้องเนี่ยคือมีปัญหา
อืม
ทั้งคือมีปัญหาถึงขั้นที่ว่าโอปอเนี่ยจะต้องนอนนิ่งๆแล้วก็หมอบอกว่าจะต้องเลือกระหว่างแม่และลูก
ครับพี่
คือมันขั้นวิกฤตมากนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่น้องอลินหายจากโรคลิ้นหัวใจรั่วเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีจริง ๆนะคะ คือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ครอบครัวนี้เครียดมากๆ
ครับ
จนมีการบนบานศาล
อืม
อ๋อที่หมอโอ๊คไปไปบวช
ศาลกล่าวขึ้นใช่ไปบวชเป็นการแก้บนนะคะซึ่งตอนนี้
หมอโอ๊คบวชเนี่ย ก็ตอนนั้นเราก็ไม่เก็ตว่าทำไมหมอโอ๊คบวชนะ
อืม
ใช่ไหมตอนนั้นไม่รู้ไม่ไม่โยงโยงไม่รู้ว่าลูกของลูกของเขาเนี่ยคือเจอเจอปัญหา
อืม
ครับ
แต่เราไม่รู้มันมันหนัก ขนาดเนี้ยแล้วจนกระทั่งธัญญาเล่าให้ฟังเลย
หนักมาก หนักมากก็คือต้องนอนนิ่งๆอ่ะสามเดือนด้วยกันนะคะแล้วพอลูกออกมาเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องหัวใจ
เออ ครับ
อืม
แต่ตอนนี้หายแล้ว
เย
ก็ขอ่แสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
แต่ก็ยังต้องติดตามอาการจากคุณหมออยู่เป็นระยะระยะใช่ไหม
ก็ต้องติดตามแต่ว่าณตอนนี้ที่ได้ข่าวก็คือหายแล้ว
ครับผม
ผมจำได้หนึ่งเรื่องของการทำบอลลูน
ก็ถือว่าเป็นความโชคดี
เดี๋ยวก่อนนะกับวิธีการรักษาที่พีเคคือยังไง
เออการทำการทำเพราะเพราะว่าการทำบอลลูนเนี่ยคุณแชมป์สุภวัฒน์เป็นเหมือนกันโรคหัวใจเหมือน
ครับ
อืม
กันการทำบอลลูนเนี่ยก็คือเหมือนกับลูกโป่งเล็กๆนะครับใส่เข้าไปในเส้นเลือดแล้วก็คือมันจะเล็กมากเท่ารูเข็มเงี้ยเสร็จปั๊บพอใส่ปั๊บเขาจะเป่าลูกโป่งให้ให้มันให้มันขยายออก
อืม อืม
เพื่อที่ทางเดินของเลือดจะได้จะได้ flow มากยิ่งขึ้น
อืม
คือผู้ใหญ่ทำอ่ะว่าเจ็บแล้วเด็กคุณคิดดูดิ
เด็กทำบอลลูนนะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้หายแล้วเพราะฉะนั้นยินดีด้วยกับโอปอลและหมอโอ๊คครับ
อ่า
ใช่ค่ะน่ารักจริงๆครอบครัวนี้
นะครับ เราเราว่าบ้านบ้านหลังนี้เนี่ยทั้งโอปอและหมอโอ๊คเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่มีกำลังใจดีมากกำลังใจจากเพื่อนๆและกำลังใจที่เขาสร้างขึ้นมาเองเชื่อไหมทุกครั้งที่ผมคุยกับโอปอเนี่ยผมจะได้รับพลังงานดีๆกลับมาเสมอคือเป็นคนที่คิดบวก
ใช่
อืม
พูดดีคิดดีและทุกอย่างที่ออกมาจากปากเขาเขาบอกผมนะว่าพี่วู้ดดี้เชื่อไหมสมัยก่อนปอเนี่ยเป็นคนที่พูดอะไรออกมาเนี่ยปอไม่คิดเลย
ครับ
ว่าทุกคำพูดของปอเนี่ยมันจะส่งผลต่อคนรอบข้างปอจะพูดปอจะชอบแบบจิกกัดคนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่พอหลังๆแต่มีลูกมันค้นพบเลยว่าฉันจะไม่เสียเวลาในการจิกกัดใครอีกแล้ว
อืม
ฉันจะให้เวลา ลูกมีแต่เรื่องดีๆจากฉันและเชื่อไหมว่าความคิดของเขาเนี่ย ผมเชื่อนะวิทยาศาสตร์ก็ช่วยลูกเขาได้
ครับ อืม
แต่ไม่ได้ไสยศาสตร์นะแต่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 ผมว่าบรรยากาศ บรรยากาศในบ้านที่มันอบอุ่นไปด้วยความความความรักและความบวกเนี่ยมันทำให้บางทีเด็กก็หายได้เออ
คุณแม่เป็นคนสนุกอยู่แล้วด้วยน่ารักด้วย
คุณแม่ตลก
ในหลายหลายบ้านถ้าเกิดมีลูกที่ป่วยเนี่ยคุณต้องคิดดูนะครับว่ามันไม่ใช่แค่หมออย่างเดียวที่จะช่วยลูกคุณได้นะ
ใช่
อืม
กำลังใจเนาะใช่
มันคือกำลังใจของคุณแหละและการคิด
ครับ
จริงค่ะ
ดีที่เขาบอกกันไงคิดดีทำดีผลลัพธ์มันต้องตามมาก็คือเรื่องดีเสมอนะครับ
แต่พี่ไม่รู้เรื่องพี่โอปอเรื่องหนึ่ง
ว่า
อะไร
พี่โอปอเป็นคนแบบมีเซนส์เกี่ยวกับการการเห็นผีอะไรเงี้ย
อ่ารู้
รู้เหรอพี่ก็รู้เหรอจริงเหรอ
รู้ รู้ป่ะ
รู้สิเพราะเขาเกิดวันเดียวกับผม
พี่รู้ป่ะ
จริงเหรอเรามี
สิบหกธันวาจะมี sixth sense
พี่ย่า
แล้ว
ทุกคน
แสดง
แล้วคุณ
เขาจะเห็น
ว่ามีเคยเจอ
แล้วแล้วคุณแล้ว
เลยเขา
เหรอ
คุณเห็นด้วยเหรอ
เห็นตั้งแต่เด็ก
เห็นเลย
เห็นยังไง
มึงเห็นด้วยเหรอ
จริง เห็นเห็นคือเห็นเป็นเห็นเป็นวิญญาณเห็นเฮ้ยแต่นี่มันรายการเช้าเปล่าอะเราคุยเรื่องดึกไม่แต่โอปอกับผมเกิดวันเดียวกัน
เดี๋ยวก่อนขออยากรู้ว่าอันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ
สิบหกธันวาคมเหมือนกัน
อ่า
เหรอ
สิบหกธันวาอ้าวพ่อพ่อดิฉันก็สิบหกธันวา
แล้วก็ เหมือนกันเลย
พ่อพี่ก็เห็นเหรอ
แต่พ่อกลัวผีมาก
คุณธัญญาไม่เอาสิ
จริงพ่อกลัวมากพ่อไม่กล้านอนคนเดียวแม่ต้องสวดติดตลอด
อ๋อเหรอ พ่อกลัวผีโอปอเห็นผีแล้วมึง
เออ
มึง
อยู่กับผีตอนนี้
พีเคพีเค
ไม่เดี๋ยวแล้วแล้วตอนนี้เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็นมีแต่
เคย
เอา
คน
เห็นปะล่ะเคยเห็นเปล่า
ไม่เห็นแล้วหนึ่งตัว
คือเอ้ยเนี่ยเหรอ
อันนี้เด็กผีเด็กแมนยูคนละผีครับผม
จริงเหรอมันเห็นขนาดนั้นเลยเห
เออเออเออ
ใช่ใช่
รอ
เออ
จริงๆว่าผมแบบคือคือจะมีประสาทสัมผัสที่หกชัดกว่าคนอื่น
เขา คนกลางธันวาถ้าเกิดไม่ไม่รู้คนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้
เออ
เม้นต์มาหน่อยแล้วกันว่าถ้าใครเกิดกลางธันวาใช่ป่ะ
อ่า
สิบหกธันวา
คุณคุณเห็นอะไรหรือเปล่าแบบ พีเค
มีเซนส์หรือเปล่า
อืม
อืม
เออ
ต้องสิบหกธันวาด้วยใช่ไหม
น่าสนใจน่าสน
ใช่
ครับผม
ไม่รู้แต่เกิดวันเดียวกันแล้วก็นิสัยหน้าตาเหมือนกันสีผิวเหมือนกัน
แปลกจัง
อ่า
อาชีพก็เหมือนกัน
เออว่ะ
แล้วพี่กะละแมพี่กะละแมเกิดวันอะไร
เขาน่ารักครับเขาเขาเกิดวัน
นี่
กาลแม
ที่ดี
นี่
กับตุลา